สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ เช้านี้ผมอยู่ที่หน้าบึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้จะเป็นวันเสาร์นะครับ รถไม่เยอะ อันนี้จะเป็นหอโหวต เนี่ยมีผู้คนมาทำกิจกรรมออกกำลังกาย สูดอากาศบริสุทธิ์ บริเวณรอบบึงพลาญชัย ตรงนี้ซุ้มประตูสาเกตนะครับ ทางเข้า เนี่ยผู้คนมาสักการะขอพร เจ้าพ่อหลักเมือง เจ้าพ่อมเหสักหลักเมืองครับ ไม่ทราบว่าหน่วยงานใด ทั้งหน่วยงานแล้วก็ทั้งส่วนบุคคลนะครับ ขอจบการนำเสนอขอบคุณสำหรับผู้ชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องเจสมจิตด้วยนะครับ กราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม